อ่าฮุกอีสวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลระยองกับนี่นะเรือพี่โก้ไม่ได้มาเจอกันสองปีพี่โก้เนาะ โอ้โห วันนี้เอาของจากค่าย เอ เค เอ็น มาใช้นะครับล้วนๆเลยนี่นะครับมาดูรอกกันก่อนตัวนี้เป็นรอก SLJ นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยแล้วก็แล้วกันนะจะได้ชัดๆนะครับตัวนี้มันเป็นตัวต้นแบบด้วยเดี๋ยวผมอ่านสเปคผิดไปเพื่อนๆจะเข้าใจผิดนะฮะ แล้วก็วันนี้ทีเด็ดของผมก็อยู่ที่คัน SLJ ตัวนี้นะครับเป็นคัน Tailwalk เห็นไหมครับรูปทรงสวยงามนะคันรุ่นนี้มีทั้ง base แล้วก็ spin นะฮะแล้วก็ weight เนี่ยจะเป็น weight แบบสำหรับตกพวกตระกูลพวก SLJ จริงๆเลยนะฮะที่ผมวันที่ผมไปไปไปเลือกเนี่ยมันจะมี weight หนึ่งจุดห้า นะครับ พี อี หนึ่งจุดห้า กับ พี อี สอง แต่ผมเลือก หนึ่งจุดห้า มาเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นไอ้ weight ที่เป็น weight เล็กนะครับคันรุ่นนี้ต่อโคนตรงนี้นะฮะนี่นะฮะต่อตรงนี้ ไม่ได้ต่อตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องของ power lift นะครับของคันเล็กๆที่เพื่อเพื่อที่ให้มันมี power lift เพิ่มขึ้น แล้วก็ดูการดีดเหยื่อวันนี้ผมใช้เหยื่อสี่สิบกรัมเท่านั้นเอง นะฮะไกด์เป็นไกด์วนอ่ะผมขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้ดีกว่า นะฮะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะใช้งานกันแล้วเดี๋ยวมาดูการดีดเหยื่อกันวันนี้ใช้เหยื่อสี่สิบกรัมเท่านั้น ทะเลระยองนี่วันนี้ดูฟ้าอย่างครึ้มเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็เลือกเหยื่อที่มันสีสดๆหน่อย สีที่แบบว่าเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งเอ่อกึ่งกึ่งเรืองแสงแต่ก็ไม่ได้เรืองแสงทีเดียวน้ำไม่ลึก นี่ฮะดูการดีดเหยื่อนะฮะ เหยื่อสี่สิบกรัมนะฮะ เฮ้ยกัดกัด
กินนะล่างอ่ะดูดิ
อึ๊บเอาแล้วครับนี่ฮะดู action ของคัน
เห็นไหม
นี่นะฮะ Tailwalk ตัวนี้เป็นอ่าซีรีส์นะครับตัวนี้เป็น L-JIGGYS นะครับ SSD ดู action การลงนี่เป็นคัน SLJ แค่ บอกแล้วเฮ้ยไปนู่นแล้ว อ้าวโฉมโฉม โฉมหรือช่อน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 ตาม
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอ้ยเอ้ยนี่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 เอาเอาเอานี่นี่ อุ้ยช่อนตามมาสามสี่ตัวโจ้แล้ว พี่โก้โอ้อู้
ไม่ไม่ไม่
แล้วดิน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 เก็บเลยมันไปแล้วรอดรอดอ้อมไปแล้วยกเก็บเลยเก็บเลยโอเค
แล้วหลังโดนช่อนนั่นน่ะ
แล้วหลังโดยช่อนช่อนกัดอยู่
โอ้ยเมื่อกี้มันกัดผมไม่โดน
ผมบอกแล้วว่าไอ้ช่อนนี้ วันนั้นมันตามมาเป็นฝูงเลย
อ่านะฮะ
เอามา
SLJ เห็นตัวแล้วนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็
ตีพี่ตีตีตูดมัน
ลอกก็เป็นอ่าลอก SLJ ทั้งหมดนี้ก็เป็นของจากค่ายบริษัท เอ เค เอ็น นะฮะ
อยากเล่นกับฉันใช่ไหมตีตูดมัน
เออ ตีตูดมาเลย เดี๋ยวผมแกล้งเกี่ยวให้มันเจ็บแล้วก็วิ่งรอบนะ
ตีแตกแตกเลยนะ
แล้วหลังมองค้อนเลยแหละ ถ้าเจอสเต็ปนั้น ดูคันแม่งออกสวยวะ
ครับ โอ้โหสายเป็นรอยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
อะไรก็ได้
โอ้โห
ขนาดนี้ก็ กินเท่าไหร่นะ
พี หนึ่งจุดสองครับ
งาม
งามครับงาม
เยี่ยม โอเค
งามครับงามครับ ครับ
มาหลังมาหลังไปที่หลัง ข้ามมาเลย
เดี๋ยวนะครับอ่า
อ้าวอ้าวอ้าว
อืม อืมพอมันเห็นคนแล้วเป็นอย่างเงี้ยนะ
นี่แหละครับ กองอยู่หัวเรือนะ ตรงนี้ไม่มีตรงนี้โล่งๆ แต่ถ้ามันวิ่งถ้ามันวิ่งดิ่งไปหัวเรือเราเตรียมใจได้เลย
ฮะ ถ้าลอยแล้วไม่น่าจะดิ่งละ กลัวจังหวะแรกอย่างเดียว
เมื่อกี้มากี่ตัวหลายตัวไหม
หลายสี่ตัวสี่ตัว
ไซส์ไซส์ใหญ่ไหม
ใหญ่
ไซส์พอๆกันหมดเลยครับสี่ตัว
น้ำขยับ
ไม่อยากยกสูงครับอันนี้
ตกปลายังไงให้ได้ปลาครับ
นี่นะฮะ จังหวะนะครับเพื่อนๆจะถามว่าจะเป็น step แบบไหนเดี๋ยวผมทำให้ดูย้อนกลับไปอีกทีนะฮะ เป็น step
นั่งนั่งคุยแบบโมโม
step กองโง่ๆฮะ ไม่ไม่ไปไม่ไปอยู่นี่
ไม่ไปอะ ไปไปไปกลับมา
เฮ้ยกล้องกูติดป่าวะเนี่ย
ไหน
เดี๋ยว
พูดตั้งนาน
เออติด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 โอเค
อะไรใส่ให้
ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเดี๋ยวติดอยู่วะเดี๋ยวแม่งจ่อมไปทีเดียวจบแล้วอยู่อยู่อยู่แล้วอยู่แล้วดึงไม่ออกแล้ว
ไหนปะ
โอเค เวลาได้ปลาทำอะไรก็ถูกไปหมดนะฮะ <laughs> เวลาโดนปลานะปลามันกินตัวอย่างนะทีนี้
ดีๆไปหมด
นะฮะเฮ้ยพี่พี่ใช้เบ็ดกี่โอนะฮะพี่ใช้เหยื่อกี่กรัมสีอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมานะฮะ โอ้โห
แต่ตอนนี้ปลาอยู่ในน้ำอยู่นะ
ฮะไม่เป็นไรครับพี่โก้ตอนนี้ถือว่าเราได้เห็น action คันแล้วผมไม่ซีเรียสแล้ว
ไป
อ่า
อ่าไม่ซีเรียสแล้วก็ขอขอแก๊งนะครับ
โอ้โห
ใจร้ายจริง
เหมือนจะไปนู่น โทษทีนะเพื่อนๆนะโทษทีนะฮะ อัดยาวๆ
ผมว่าแม่งอยู่ทั้งฝูงนะเดี๋ยวก็บินเข้ามา
วิ่งอย่างกระทิงเลยแบบ ถ้าตรงถ้าตรงนี้ไม่มีปัญหา อยู่ในเรือ เข้ามา
คือถ้าถ้าห้อยหมึกหมึกนะ กระจุย
ไอ้ไอ้ไอ้เก๋าแร่ได้ไหมเก๋าอ่ะ
ไม่เอาเลยเมื่อวานข้างเบี่ยงยังไม่เอา
ไฟแดงเขาเตรียมจุด
ใช่
ไฟแดงนี่ไวจัดเขาบอก
จริงพี่เอ๋เลย ผมเองผมเองผมเอง
อืมไอหานี่แม่งก็มือขึ้นจริงนะ
โคตรโหดอ่ะผมเองผมเอง
มาลอย
มาละพี่โก้ มาละมาละ
โอ้ยใหญ่อยู่
โตไหมโตตรงนี้ปะ
มามาพี่โก้พี่โก้ดีกว่าพี่โก้มา พี่โก้เดินไป นี่ให้ผมวนให้
ดึงมา
อุ้ย ทวงหน่อยทวงหน่อยทวงหน่อยทวงเรือหน่อยทวงเรือหน่อย
balance balance เรือ balance เรือ
balance เรือหน่อย เห็นคนเห็นคน เห็นคน
แล้วดินจะโผล่หน้าไปนะ ปลามันกลัว
โอ้โห เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะดูชัดๆนะครับ ผลงานจากคันนี้นะครับ Jiggies นะครับ Tailwalk Jiggies คันนี้นะครับแล้วก็รอกตัวนี้เป็นอ่า SLJ นะครับเป็น SLJ ของ Bison นะฮะ สุดยอดเดี๋ยวไปดูชัดๆดูกันนะครับผลงานของเอ่อนี่นะครับแม่ ตัวนี้เป็น Tailwalk Jiggies นะครับเป็นคัน SLJ แท้ๆเป็นคันต่อนี่นะฮะตรงนี้ ต่อโคนนะฮะเหนือไป แล้วก็ประกบกับรอกตัวนี้นะครับ SLJ เหมือนกันของ เอ เค เอ็น นะฮะ ก็วันนี้ ก็ ขอบคุณพี่โก้ดีกว่านี่นี่พี่โก้อยู่นี่พี่โก้พี่โก้ พามาโดนนะครับผลงานเห็นไหมครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตามความคาดหมายนะครับแล้วก็ขอลาเพื่อนๆไปตรงนี้เลยแล้วกันนะเพราะมีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยขอขอพักหายใจแป๊บนึงนะขอบคุณบริษัท เอ เค เอ็น ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆร่วมทริปด้วยนะครับที่ยังไม่ได้ปลากันนะฮะนะฮะ
อะไร
อ่านะฮะโอเคครับไปเลยนะฮะ